สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมาย่างกล้วยนะครับ กล้วยดิบนะครับ นี่ครับ กล้วยดิบนะครับ นี่มันยังไม่แก่เต็มที่หรอกครับ พอดีมันหักครับ เพื่อนบ้านเอามาให้ครับ มันยังไม่แก่ดีเลยเนี่ย ผมก็จะมาย่างครับเนี่ย ท่านผู้ชมเคยกินหรือเปล่าครับ ผมจะย่างให้ดูนะครับ นี่ปกติเขาจะย่างกล้วยสุก กล้วยมันใกล้จะสุกหรือประมาณนี้ อันนี้มันยังดิบๆอยู่เลยครับ แต่ผมเคยย่างแล้วมันอร่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ย่าง เราเผาเลยครับ เผาเลย เอาวางทั้งนี้เลย ย่างหมดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หก แปด 10 11 ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 11 ลูกครับ ทั้งหมด 11 ลูกครับนะ ย่างให้หมดเลย ท่านผู้ชมลองย่างดูนะครับ มันจะอร่อยนะครับ มันจะไม่ฝาดครับ มันจะไม่ฝาด ก่อนผมเคยอยู่ต่างจังหวัด ผมเคยย่างกิน มันอร่อยมากครับ เวลายิ่งหน้าหนาวเนี่ย ได้ก่อไฟ ได้ก่อไฟ มีไฟผิงไฟ ย่างไฟอยู่แล้ว มีเตาไฟอยู่แล้วก็ย่างครับ ย่างทิ้งไว้นะครับ ไปหมกไว้ เดี๋ยวมากิน รับรองอร่อยครับ ถ้าใครไม่เคยกินก็ลองทำดูนะครับ มันจะออกมันๆครับ มันๆหอมๆครับ เรื่องหวานมันก็ไม่ค่อยหวานหรอกครับ แต่มันจะมันมากกว่าครับ ถ้าจะกินลูกหนึ่งแล้วก็รับรองว่าติดใจครับ กินสองลูกสามลูกไปนั่นแหละครับ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ ประมาณมันสุกแล้วก็มาชิมดู ถ้าอยู่บ้านนอก โอ้ ย่างมีเตาไฟแล้วก็ย่างกิน รับรองว่า ถ้าเกิดนั่งหลายๆคนเนี่ย ได้กินกันแล้ว หลังจากนั้นมากล้วยก็แทบจะไม่เหลือก็ได้ครับ บางทีเอามาย่างแล้วมันก็ไม่ค่อยจะเหลือ ไม่ได้กินสุกครับ มีแต่เอามาย่างกินอย่างนี้แหละครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 10 กว่านาทีแล้วครับ 17 18 นาทีแล้วนะครับนะ มาดูหน้าตาสิจะเป็นอย่างไร เริ่มดำแล้วก็สีดำแล้วครับ แต่ข้างในก็ไม่รู้ว่าสีมันจะเป็นยังไง มันจะสุกหรือยัง นี่นะครับ ไฟความจริงมันมีไฟอยู่นะครับเนี่ย ความจริงมันมีไฟอยู่ไอเตานี้ผมก็ไปยืมเพื่อนบ้านมาครับเขาขายหมูปิ้งก็เลย ยืมเขามาใช้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ไฟอะไรมากมายนะแค่เอากล้วยมาไอ เผาไว้มาวางไว้แล้วก็เอาขี้เถ้ากบแล้วมันก็จะสุกแล้วละครับ ใช้เวลาไปประมาณสัก 15 หรือ 20 นาทีอะไรมันก็สุกแล้วครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูนะครับ ประมาณสัก 20 นาทีนี่แหละครับเนี่ย มาเปิดให้ดูเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะครับ ครบ 20 นาทีเรามาดูกันเลยครับ มาดูกันเลยครับว่ามันจะสุกหรือยังครับ เอาอันข้างบนนี่แหละครับเอาข้างบนนี่แหละมาดูก่อน มาปอกกันดูเลยครับ มันร้อนอยู่นะครับ มันร้อนอยู่ นี่ครับ มันร้อนอยู่เดี๋ยววางก่อน มันร้อนไม่ไหว หาผ้าก่อน กระดาษก็ได้ กระดาษทิชชู่นี่แหละ มันร้อน ร้อนมาก นะครับ ไอร้อนออกเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ไอร้อนออก ลองปาดให้ท่านผู้ชมดู ผ่าอย่างนี้ก็ได้ นี่ครับ ข้างในมันก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ย มันสุกแล้วนะครับ ประมาณ 20 นาทีก็สุกแล้วนะครับ 20 นาทีผ่านไปนะครับเนี่ยผมจะชิมให้ดูครับร้อนๆนี่นะครับ อร่อยครับ อร่อย มันจะมันๆครับ แต่ว่าเรื่องหวานนี้มันไม่หวานแล้วครับ มันจะมัน อร่อยจริงครับ ถ้าเกิดไปเราไปนอนนาหรือว่าไปอยู่นาอยู่ ไปทำนาไปเกี่ยวข้าวไปอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เอากล้วยมาย่างนะครับ เวลาไปก่อไฟอยู่ที่นามาย่าง มันก็ดีเหมือนกันนะมันก็อร่อยดีนะครับเนี่ย สุกครับ ประมาณ ย่างสัก 20 นาทีถึง 25 นาทีก็พอครับ ถ้าเกินนี้มันอาจจะไหม้นะครับ ระวังไว้ก่อนครับ ถูกแล้วครับ ผมก็จะเอาออกแล้วครับเนี่ย สุกแล้วสุกแล้วครับ ครับ เปลือกมันออกจะ รอยดำๆหน่อยนึงก็ ออกไม่ไหม้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลอง ปอกตัวที่ว่าคิดว่าสุกกว่าครับคิดว่าไหม้กว่าดูให้ดูนะครับ มันก็ยังร้อนอยู่ดี นี่ครับ ไอร้อนออกเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ไอร้อนออกเลยครับเนี่ย มันร้อนนะครับเนี่ย ถ้าท่านใดทำน้ำจิ้มได้แบบว่าทำน้ำจิ้มหมกหวานๆแบบน้ำจิ้มกล้วยย่างเนี่ยก็จะดีครับ นี่ครับหรือว่าจิ้มน้ำตาลอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าผมไม่ได้จิ้มอะไรครับผมก็กินแบบเปล่าๆนี่แหละครับเนี่ย กินเปล่าๆเลย นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ มันอร่อยนะครับเนี่ย มันไม่ฝาดเลยนะครับมันไม่ฝาดเลย ย่างประมาณสัก20-25 นาทีนี้ก็พอแล้วครับ อร่อยครับ ปกติท่านผู้ชมเนี่ยกินกล้วยดิบก็กินไม่ได้อยู่แล้วครับมันจะฝาดครับนอกจากจะตำครับตำใส่มะยมตำใส่ไอ้ ตำกล้วยนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเคยกินอยู่แล้วนะหลายๆคนก็เคยกินมันก็อร่อยไปอย่างหนึ่งแต่ว่า ถ้ากล้วยดิบนี้ก็เอามาย่างนี้นะครับก็อร่อยแน่นอนครับลองกินดูนะครับ ตอนนี้มันสุกหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ระยะเวลาที่ผมพูดไปนี้ก็ประมาณสัก25 นาทีพอดีครับนะ ออกให้หมดเลยครับ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าหมกขี้เถ้าครับภาษาอีสาน หมกขี้เถ้าไปเลยครับ นะครับภาษาภาคกลางผมก็เรียกไม่ค่อยเป็นหรอกครับผมก็พยายามพูด ภาษากลางให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับบางทีผมพูดอีสานอย่างเดียว คนภาคกลางหรือว่าคนไม่ใช่คนอีสานเขาจะฟังไม่ค่อยจะรู้ครับผมก็เลยอยากจะ คลิปหลังๆมานี้ผมก็จะพยายามพูดภาษาภาคกลาง ไม่รู้ถูกผิดอะไรก็ ตั้งใจฟังหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็แบบนี้แหละเอกลักษณ์ของผมมันพูดไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ พูดไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ที่ผมจำได้ว่าผมนับได้11ลูกตอนนั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11พอดี11ลูกแล้วครับ นี่แหละครับ11ลูกทั้งหมดผมย่าง11ลูกพอดีครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ